สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ กะมื้อนี้มาอยู่กับครูคิวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง หลังจากที่ไปหาน้องอำคามาตอนเช้าๆ พอดีมื้อวานนี้ครูคิวไปตัวเมืองพี่น้อง ไปเอาเครื่องฝากตัวนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ไปหลิ้นหาบ่าวลี่เนาะ พอดีบ่าวลี่ก็บอกว่ามาหลิ้นหาน้องอำคา แล้วก็พอดีมื้อคืนที่ผ่านมากะเห็นบ่าวคีเอา เอ้ย เห็นบ่าวคี เห็นบ่าวลี่เอาคลิปลงพี่น้อง กะเลยเข้าไปเบิ่งแล้วก็เลย เฮาก็พอมีเงินอยู่หน่อยหนึ่งอะนะ พอดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมา ครูคิวก็เลยไปหาน้องอำคามาแล้วแหละ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ เครื่องที่ไปเอามามื้อวานนี้บ่ฮู้ว่าจักกิโลพี่น้อง แต่ว่าหนักเติบ เฮาเอาซ้อนท้ายรถมาเนาะ มัดใส่ท้ายรถจักรมาพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เขียนติว่าจักกิโลพี่น้องเนาะ ก็เป็นเครื่องฝากจากผู้ใหญ่ใจบุญ คันสิเว้าไปเพิ่นเป็นเอื้อยฮักของครูคิวเองเนาะ อยู่ทางฝั่งประเทศไทย จะเป็นเอื้อยคนใด เดี๋ยวเฮามาอ่านรายละเอียดนำกันพี่น้อง เบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าอ่านภาษาไทยสิออกหรือบ่พี่น้อง เบิ่ง นี่น่าจะเป็นลายมือของเอื้อยฮักครูคิวเองพี่น้องเนาะ ส่งต่อมิสเตอร์วงศ์สว่าง ดวงดารา อันนี้มันความจริงมันบ่แม่นชื่อของครูคิวเนาะ อันนี้มันชื่อของน้องชายครูคิว แต่ว่า <laughs> เอื้อยเพิ่นใส่ชื่อตัวนี้มา กะฮอดคือกัน เพราะว่าเบอร์โทรมันเบอร์ของครูคิวเองเนาะ พี่น้อง แขวงบ่อแก้ว เมืองผาอุดม บ้านน้ำยาว
ลาว
อันนี้น่าจะแม่นเอื้อยเพิ่นเขียนมาพี่น้อง เบิ่งนะ เฮาสอบชื่อเอื้อยเพิ่นก่อน จักอยู่ไสพุ้นแหละ อันนี้เนาะ ผมบ่มาดูพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นหนังสือต้นทางที่บริษัททางฝั่งไทยเพิ่นเขียนมาพี่น้อง อุบลราชธานีเนาะ เพิ่นส่งมาที่ช่องเม็กพี่น้อง อำเภอช่องเม็กว่ะ เพิ่นส่งมาทางใต้พุ้นแหละพี่น้อง ก่อนที่จะฮอดก็บ่แม่นของง่าย ใช้เวลาอยู่ 5-6 มื้อพี่น้อง อันนี้แม่นหนังสือ เป็นหนังสือลาวพี่น้อง ผู้ฝากคอนสวรรค์ อันนี้น่าจะเป็นบริษัททางฝั่งลาวแหละเนาะ เพิ่นฝากมาที่บริษัทฮุ่งอรุณพี่น้อง ฝากมาก็คือ ผู้ส่งก็คือวงศ์สวรรค์พี่น้องเนาะ พี่น้อง กะมันจะมีตัวแทนบริษัทของฮุ่งอรุณนั่นอยู่เมืองเฮาพี่น้อง อยู่เมืองเฮามีตัวแทนฮุ่งอรุณ กับบริษัทมีไซเนาะ สองบริษัทสามารถส่งเครื่องจากนครหลวงหรือว่าจากหลวงพระบางมาฮอดเฮาเลย แต่ก็ไกลจากบ้านเฮาเติบ ก็ต้องได้เอารถจักรไปเอาอีกเทื่อนึงเนาะ ประมาณ 20 กว่ากิโล แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นจะบ่มีสาขาเทื่อ มีแต่ฮุ่งอรุณกับอันมีไซมานะ โอเคพี่น้อง บ่เว้าหลายยายหางเนาะ เฮาอยากฮู้แล้วว่าในนี้มีหยังแด่ เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเอื้อยเพิ่นสิได้เขียนรายละเอียดใส่หมดบ่ แต่ละเครื่องแต่ละอันแต่ละอันนั่นนะพี่น้อง ว่าฝากมาให้ไผ มาให้ไผได้พี่น้องเนาะ น่าจะเป็นของหลายคนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ แหม กรรไกรของเฮา
แม่นติ
พี่น้อง อันนี้แม่นยังบ่ได้เจาะเทื่อเนาะยังบ่ได้แกะเทื่อแต่ว่ามันน่าจะ ผิดพลาดตอนที่เขาเจ้าขนส่งมานะพี่น้องนี่ จักเขาเจ้าเจาะเบิ่งก็บ่จักแหละพี่น้อง
ไปหัดรถมาเต้
เราไปเอามามันก็เป็นจั่งซี้แล้ว เนาะ พี่น้อง จ๊ะเอ๋พี่น้องโอ้หนักเติบเลยพี่น้อง
แทน
นี่
มีขนมด้วย
โอ้โฮพี่น้องเบิ่งอันที่หนึ่งเลยพี่น้องอันนี้แม่น หยังพี่น้อง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตว่ะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองแกะเบิ่งได้บ่
ตรงขี้มันนั่นน่ะ
เราบ่รู้ว่าแม่นช็อกโกแลตว่ะนี่ แม่นตัวนี้ติเนาะ
อือๆ
บ่รู้ชื่อมันจักแม่นหยังบ่พี่น้อง Merry Christmas <laughs> น่าจะแม่นขนมพี่น้องเนาะนี่สองอันพี่น้องสองอัน ก็บ่รู้ว่า
เออ
เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ไผเทื่อเดี๋ยวสิติดต่อเอื้อยเพิ่นคืนเพราะว่า บ่มีรายละเอียดเขียนเนาะเคยแชตลม เอื้อยเพิ่นเคยส่งข้อมูลมาแล้วแต่ว่าครูคิวก็จำบ่ได้ว่าอันนี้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 แม่นของไผหั้นนะพี่น้อง นี่มีสองกล่องเนาะเบิ่งนำกันจักแม่นหยังของมันแม่นขนมนี่แหละแต่ว่าบ่รู้ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษบ่เนี่ยพี่น้อง
มีปึ้มเด้
โอเค อันนี้พี่น้อง อันนี้แม่น บ่วงเนาะพี่น้องช้อน เอื้อยเพิ่นแชตมาแล้วแหละมีส้อมมีอันบ่วงพร้อม เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เรือนหั้น เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เรือนหั้นแหละเอื้อยเพิ่นเคยเอาไปใช้ในการแจกขนมเด็กน้อยอะนะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นมีหลายเพิ่นก็เลยฝากมาให้เนาะเอาไว้ให้เราไปเฮ็ดประโยชน์กับสังคมให้กับเด็กน้อยอยู่ที่โรงเรียนน่ะนะพี่น้อง
ล้างมันยังสิไป
เราจะไปแจกขนมไปแจกอาหารก็จะได้ใช้บ่วงตัวนี้ โอ้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยไปแจกแล้วก็บ่มีบ่วงเนาะได้เอาบ่วงอยู่เรือนของแม่โยไปอะนะพี่น้องอันนี้เป็นบ่วงเนาะเราจะเอา รักษาไว้ไปแจกขนอกขนมแจกอาหารน้องๆ พี่น้อง ธงตัวนี้เป็นธงอันเสื้อผ้าพี่น้อง เป็นธงเสื้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง มันมี3ตัวคือกันเลยแต่ว่าคนละสี สีส้มสีขาวแล้วก็สีนี้พี่น้องนี่ เสื้อ เบอร์ใหญ่เติบ XL บ่รู้ว่าไผสินุ่งได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เนาะพี่น้องอู้ งามเติบเด้พี่น้องสีนี้เนาะ ก็3ตัวคือกันพี่น้องคนละสี ອ້າວ ທົບຄືນບໍ່ເປັນແລ້ວໄດ້ບັດນີ້ນະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ແນວນີ້ກ່ອນເນາະ ດຽວເຮົາຊິລອງເບິ່ງວ່າຜູ້ໃດໄດ້ນຸ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິລອງໂທໄປຫາເອື້ອຍອີກເທື່ອໜຶ່ງວ່າຝາກມາໃຫ້ໃຜເນາະ. ແລ້ວກະເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປແຕ່ລະອັນແຕ່ລະອັນເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຣີວິວແບບນີ້ເຫິງແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ມັນເຄື່ອງອັນນັ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕະກໍ້ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົາເອີ້ນເປັນກະຕໍ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນໜ້າຈະເອົາໄປຕ້ອນນ້ອງໆທີ່ໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເບິ່ງວ່າສົມຄວນໃຫ້ກັບນ້ອງໆໂຮງຮຽນໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາດຈະຈັດແບ່ງໄປຈັ່ງໃດກະຖ້າເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຄູຄິວຈະເອົາໄປໂຮງຮຽນໃດ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ອີຫຍັງອັນນີ້ ຂະໜົມ ລີອັນໂດລີ
ກູດແມ່ນຫຍັງ?
ຮະ ກູດທາຍ ແມ່ນອັນຂະໜົມຫວານີ້?
ຂະໜົມ.
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມັນເປັນຂະໜົມຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຕັມຖົງນີ້ເລີຍນີ້. ເອົາ ຈະເອົາໄປໃຫ້ພາກສ່ວນໃດເນາະ. ດຽວພີ່ນ້ອງ
ສວນສະໄລນັ້ນ
ຄັນຫາກິນໄດ້ນີ້ ດຽວເອົາອັນຢາຍທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາກ່ອນ. ປິດຂອງໄປເບິ່ງ. ອັນນີ້ມັນຫາກິນຂະໜົມໄດ້ນີ້. ເອົາ
ອັນນີ້ບໍ່ມີແຂ້ວ ກໍຢາກກິນຂະໜົມ.
ນົບກ່ອນ.
ນົບ ບໍ່ນົບບໍ່ໃຫ້
ບໍ່ໃຫ້
ບໍ່ນົບບໍ່ໃຫ້.
ເອົານົບກ່ອນ ນົບກ່ອນ.
ບໍ່ຖ່າຍແລ້ວ ບໍ່ນົບນະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ນະ. ເອົາ ເອົາ ຢາຍກັນ. ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ກິນນະ ຜູ້ນ້ອຍນະ.
ຜູ້ນ້ອຍບໍ່ນົບ ບໍ່ໃຫ້ກິນລະ.
ກໍພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເດ້ ອັນນີ້ເຄີຍເຫັນເຂົາເຈົ້າໂຄສະນາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ ບໍ່ຮູ້ອ່ານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພາສາໄທຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໄດຟລິນ
ໄດຟລິນນະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ອັນນີ້ອ່ານວ່າໄດຟລິນ ໄດຟລິນ. ອໍ ເຂົາເຈົ້າຄ້ຳແອວ ໜ້າຈະແມ່ນຢາດີເຈັບແອວເຈັບອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຮູ້ເອື້ອຍ ກ່ອນທີ່ເອື້ອຍຄົນນີ້ຈະຝາກມາ ກໍຄືເຄສຂອງນ້ອງກົງລີເນາະ. ນ້ອງກົງລີເຈັບແຂນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຈັບຂໍ້ແຂນ ແລ້ວກັບອັນມີຍາຍຄົນໜຶ່ງ ກໍຄືຍາຍຢ່າງເນາະ ແມ່ເຖົ້າຢ່າງ ກໍເຈັບແຂນຄືກັນ. ໜ້າຈະໄດ້ເອົາໄປຝາກຄົນລະອັນ. ລອງຖາມເອື້ອຍເບິ່ງກ່ອນວ່າໃຊ້ແມ່ນບໍ່ເນາະ ວ່າແມ່ນເອົາໄປຢາຂັ້ນເສັ້ນຂັ້ນຫຍັງດີເຈັບແຂນບໍ່. ດຽວຄັນແມ່ນຊິເອົາໄປໃຫ້ນ້ອງກົງລີ. ສອງອັນເນາະ ນີ້ ຕົວນີ້ສອງອັນ. ກໍມີຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ແມ່ນອີ່ຫຍັງວະ? ອູ້
ເສື້ອ
ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໜ້າຈະຄືກັນເນາະ. ເຮົາເບິ່ງຕົວນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ຕົວນີ້ເປັນເສື້ອຄືກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ເສື້ອ ນີ້ກໍເສື້ອພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນີ້ຈະເປັນເຄື່ອງເນາະ ເປັນເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນີ້ເປັນເສື້ອຜ້າ. ປະມານນີ້ກ່ອນ.
ມາເສື້ອຮັບນົມ
ໃສ່ເສື້ອນົມ.
<laughs> ยกส่ง <laughs> ผู้ใดนุ่งได้ให้คนนั้น <laughs> กับตัวนี้พี่น้องเบิ่งอันนี้มันธงอีหยังอันนี้ อ๋อพี่น้องอันนี้มันของเด็ก เด็กน้อยเนาะพี่น้องนี่ๆ
บิ๊ก
อันนี้มันปากกาเนาะหรือว่าบิก นี่พี่น้อง
อย่างนี้
มันหยังก่อนเขาเอิ้นน่ะ อันลบ อันโซดำเนาะนั่นแหละพี่น้อง ยางลบโซดำ ตัวนี้
สดสี
ซอสีสำหรับเด็กอนุบาลพี่น้องเนาะเด็กอนุบาลมีหลายเติบพี่น้องนี่ๆอยู่ในนี้บักหลาย เราจะเอาไปให้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนอนุบาลเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ เอาโอ้ธงก็ <laughs> ไม่คนธรรมดาพี่น้อง เอาไปให้ไอ้ครูเปไปโรงเรียนเนาะ
อืม
ก็ พี่น้องตัวนี้มานำกันเนาะมีกระต่อมีตะกร้อแล้วก็มีเน็ต เน็ตพร้อม ก็สำหรับตัวนี้พี่น้อง อยู่ในนี่โอ้เน็ตมี2อันพี่น้อง เน็ตมี2อัน แล้วก็ มีอันนี้พวกสมุดเนาะเป็นปึ้มนะพี่น้อง น่าจะเป็นปึ้ม โอ้ ปึ้มอันนั้นพี่น้องบ่แม่นปึ้มเขียนแม่นปึ้ม หัดเขียนของเด็กน้อยอนุบาลพี่น้อง อันนี้แม่นน่าจะแม่นของโรงเรียนที่ครูคิวกับอ้ายแล้วก็พร้อมทีมงานกำลังไปเสริมสร้างอยู่หั้นนะ อาจจะเอาไปตอนเพิ่นหั้นแหละเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเคยโทรมาเคยแชตมาถามข้อมูลว่ามีน้องๆนักเรียนอนุบาลจักคนเพิ่นจะไปสอบ เป็นสมุดแบบนี้มาให้ จักเอิ้นปึ้มอิหยังอันนี้แบบฝึกหัดคัดลายมือภาษาอังกฤษ
เอเซ
<laughs> เอฮอดแชตเลยพี่น้องนะโอ้ เด็กน้อยอนุบาลเรียนเขียนว่าซั่นซะพี่น้องนี่ คือตัว A นี่เนาะนี่ๆพี่น้อง ให้เด็กน้อยเขียนไปตามนี้ แบบฝึกหัดให้เขาเจ้าเรียนแต้ม ก็น่าจะมีครบอยู่แหละพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเพิ่นขอข้อมูลไปแล้วตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นปึ้มเขียนเด้นี่เนาะน่าจะเป็นสมุดเอาไว้เขียนพี่น้อง
นั่นล่ะ
ตัวนี้นะเดี๋ยวๆคันอยากรู้ก็ลองแกะเบิ่งพี่น้อง นี่ สมุดเอาไว้เขียนเนาะยังบ่ทันมีหยังเทื่อ สมุดเอาไว้เขียนก็โอ้ มีหลายเติบพี่น้อง บาดนี้อันใดอีกอันนี้มันเบิ่งไปแล้วพี่น้องตัวนี้ เป็น บิ๊กพี่น้องเนาะ พี่น้องเป็นอันน่าจะเป็นบิ๊กแบบเอาให้เด็กน้อยอนุบาลที่มีสีมีสันเอาแล้วนี่ งามเด้อพี่น้อง มีจักอันอยู่ในนี้
50บ่ฮอด50
อยู่ไส เอ้ยเบิ่งยากเราก็บ่รู้จักมีเท่าใด
โซเดก้าเขียนดินโซ
ซออะอันนั้น แท้พี่น้องซอดำซอดำอันประเภทอันมันจะมีแบบเป็นต่อๆกันนะแบบเขียนเบิดแล้วก็ถอดออกเอามาซุบใส่ทางก้นมันนั่นนะพี่น้อง
อืมๆๆๆ
แกะได้บ่เบิ่ง อย่าเลยเนาะเอาไปหม้อบาดเดียว ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ແມ່ນອັນດຽວກັນເນາະ. ແລ້ວກໍຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຫຍັງຕົວນີ້? ເອ ອັນນີ້ແມ່ນອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ
ກົງລີ
ເອື້ອຍເພິ່ນຖ່າຍຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ຈື່ຊື່ວ່າມັນແມ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນີ້ເຂົາເອີ້ນແມ່ນຫຍັງກ່ອນນີ້ ແມ່ນຫຍັງນີ້?
ບໍ່ຮູ້.
<laughs> ໄທເກີພລັສ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ແບບນີ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນຂອງນ້ອງກົງລີ ກໍໜ້າຈະແມ່ນຂອງອັນແມ່ເຖົ້າຜູ້ທີ່ເພິ່ນເຈັບແຂນເນາະ ອາດຈະເອົາໄປພັນຄໍແຂນພີ່ນ້ອງ ຕົວທີ່ໄປດາມແຂນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະແມ່ນແຫຼະ. ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເບິ່ງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ. ອືຮຶ
ແຂນຕີ
<laughs> ອໍ ຕົວທີ່ໄປດາມແຂນຕິເນາະ.
ແມ່ນໆ
ພີ່ນ້ອງ ອ້າວ ໃສ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຢ່າງເຕີບ. ນອກຈາກມີໂຕນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຍັງມີ ຢູ່ໃນຖົງຍັງມີອີກ ຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໂຕນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ພີ່ນ້ອງ ຢາຕິດຫົວລົດໄຂ້ຕິແມ່ນນະ.
ມີໂອບານ
ສາມອັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີໂຕນີ້ ອ້າວ ອີຫຍັງລະນີ້? ອໍ ອັນນີ້ກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງ ອັນໃສ່ແຂນ ມັນມີສອງແບບເດ້ພີ່ນ້ອງ To be grip ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກັບອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນເອົາໄປໃຫ້ ຄູຄິວກໍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຕົວນີ້ກັບຕົວນີ້ ອັນໃດແມ່ນຂອງນ້ອງກົງລີ ແລະ ອັນໃດແມ່ນຂອງອັນແມ່ເຖົ້າ. ເພິ່ນໜ້າຈະແບ່ງມາແບບນີ້ແຫຼະ. ດຽວຊິຖາມເພິ່ນອີກກ່ອນເນາະ. ຖ້າອັນໃດເປັນຂອງນ້ອງກົງລີກໍຈະໄດ້ເອົາໄປໃຫ້ນ້ອງກົງລີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕົວນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້?
ແຜ່ນ.
ຄືກັນຕິ. ອ້າວ ຊາລອນພາດ ຈັກແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຢາໃຊ້ພາຍນອກ.
ຫຼັງແມ່.
ແມ່ນເອົາໄປຕິດແຂນຕິເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປວດກ້າມເນື້ອ ອໍ ປວດຂໍ້ ປວດຫຼັງ ນັ້ນແຫຼະ ໜ້າຈະເອົາໄປອັນໃສ່ບ່ອນຂໍ້ທີ່ເຮົາປວດ ທີ່ເຮົາເຈັບຫັ້ນ. ໃສ່ລະເອົາຕົວອັນຜ້າຫໍ່ເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນ <laughs> ໜ້າຈະຊື່ໆ. ສອງອັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ <laughs> ອັນນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຫຍັງເນາະ ເບິ່ງນຳກັນ. ແກນຜັກບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ນຫຍັງ? ໂອ້
เจ็ดเต่า
อ๋อ
มัก
แกนหมากอันนี้พี่น้องหมากยังลี่
บก มักโบบบ้านเฮาเอิ้น
บ้านเฮาเอิ้นหมากบวบ ตะวันฉาย <laughs> ตะวันฉาย เออพี่น้อง เอาไปตอนอีแม่เนาะอันนี้เอามาตอนอีแม่พี่น้องผักกาด อีแม่เฮ็ดสวนอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปหาน้องอำคาเบิ่งว่าน้องอำคาอยากเฮ็ดสวนบ่เนาะเราจะไปให้น้องอำคาปลูกนำแหน่ผักกาดพี่น้อง มาแต่ประเทศไทยนะพี่น้องนี่ ก็อันนี้ดูพี่น้องมันหยังพี่น้อง
ตัวเลข
ตัวเลข
อนุบาล
แม่นของเล่นอนุบาลพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าใช้แนวใด ก็แม่น A B C D หรือว่าตัวเลขเดะนี่ A B C D อันนี้แม่นเลข เอื้อยเพิ่นว่าเอาไปมอบให้เด็กน้อยอนุบาล เอื้อยครูน่าจะรู้แนวใช้อยู่เนาะ
อืม
น่าจะเป็นเกมเป็นหยังให้เด็กน้อยเล่นนั่นแหละพี่น้องเนาะให้เขาเจ้าหัดจำ A B C D ให้เขาเจ้าหัดจำตัวเลขแหละพี่น้อง เออ หลายสุดเติบ เฮ้ยเฮ้ย นี่แม่นหยังอันนี้ เดาเบิ่งดู
เกมเด้
แม่นหยังอันนี้ เราเป็นเด็กน้อยเราก็บ่เคยเล่นเนาะอันนี้เนาะ สนุกตื่นเต้นกับอิหยังอันนี้
เอแม็ก
A-Math จักแม่นเล่นอันใดแม่นเกมอะแม่นหยังอันนี้ อยากไขเบิ่งแต่ว่ามันคือว่ารีดหมดแท้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำหลังเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ เป็นโจทย์ มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้พี่น้อง อันนี้มันอิหยังอันนี้ เบิ่งก่อนเนาะ
ซอซี
อันนี้ซอเสีย
อืม
แม่นน่ะ
อืม
คันบ่แม่นดู
<laughs> บ่แม่นแม่นก็บ่แม่น
แม่นน่ะ <laughs> ซอซีก็ซอซี <laughs> ก็แม่นอิหยังวะอันนี้คือว่าลายแท้วะนี่พี่น้องโอ๊ยน่ารักขนาด
บิ๊ก <laughs> เป็นตัวการ์ตูน
อ้าว
กับเซบิก
กับใส่บิ๊ก พี่น้องอันนี้ดูซั่นน่ะ
ปึ้ม
หนังสืออิหยังนี่ อ๋อนี่หนังสือ แบบฝึกหัดคัดลายมือคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ABC
นี่ A B C D คือกันอ๋อ อันนี้มาเป็นชุดเลยพี่น้อง มาเป็นชุดเลยตัวนี้ อ๋อ
มาซอซี่ก็ได้
โอ้อันนี้เนาะ
ซอซี่มันงามเนาะ
ซอซีเด้
จันทรติ
ไป กับตัวนี้พี่น้องมันยังว่านี่ มิสเตอร์จันทรมาแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง อ๋อ อันนี้ก็แม่นแบบเอาไปติดติเนาะเอาไปติดไว้ข้างฝาให้กับน้องๆอนุบาลได้อ่านพี่น้องนี่ มีฮัดABCD นะพี่น้องเนาะ for kids นี่ ABCD for kids นี่ A ฮอต Z แล้วก็ตัวเลขพร้อมนี่ อันนี้น่าจะแม่นหยังอันนี้แผ่นนี้แม่น
แต่ตารางสูตรคูณ
ตารางสูตร คูณ1 หา12ว่าซั่น
บางสูตรเนาะสาระ
อ๋อบางสูตร2 1 1 1คูณ1 1คูณ2ไปเนาะ2 1 2 2 2 4ไปพี่น้อง เป็นบางสูตรเนาะเราเอิ้นเป็นบางสูตร โอ้เอาไปประดับห้องอนุบาลพี่น้อง ให้เด็กน้อย อ่ะพอน นั่งได้ใช่ไหมกินน้ำก็ได้ มาไว้ทำว่าจังได๋ของมา <laughs> กะพี่น้องอันสุดท้ายแล้วเนาะตัวนี้ ทั้งหมดทั้งมวลครูคิวจื้อได้แต่ตัวนี้พี่น้อง ของน้องเบนจามิน <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าจะลิ้นแนวใดพี่น้อง
กินเด้อ
อันนี้น่าจะแม่นการ์ตูนเนาะพี่น้องแล้วอันนี้แม่นน้ำสีบ่จะเอามาวาดมาแต้มจั่งใด เดี๋ยวอันนี้เป็น ให้เป็นอันโจทย์ของแม่เบนจามินเนาะไปเสิร์ชเบิ่งอินเทอร์เน็ตว่า จะให้ลูกลิ้นแนวใด <laughs> พี่น้องเนาะน่าฮักขนาดแม่นนะทาสีอะ แต้มหูแต้มตาติเนาะ
มีฟอยนั่นแหละ
เนี่ยพี่น้องมีฟอยล์ทาสีแต่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องตอนเป็นเด็กน้อยก็บ่เคยได้ลิ้นแต่ว่าลูกได้ลิ้นเนาะ
จำหน้าเจ้าของโล
โอเคพี่น้องหมดเนาะสำหรับเครื่องอยู่ในแก๊สนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างเติบซึ่งเราก็ คำนวณราคาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันมีคุณค่าทางจิตใจนะเอื้อยเพิ่นฝากมาให้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นของเอื้อย หรือว่าพี่บุษบาเนาะอยู่ทางฝั่งประเทศไทยพุ่นแหละเพิ่นฝากมาแต่กรุงเทพพี่น้อง ครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจเอื้อยบุษบาหลายๆเนาะแล้วก็ทีมงานที่ได้ฝากสิ่งของโอ้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ จะเอาไปฝากไปต้อนกับโรงเรียนกับน้องๆกับบรรดา เพิ่นที่ได้ระบุมานะจะเอาไปฝากไปต้อนก็ฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องติดตามไปแต่ละเขตแต่ละเขตไปเนาะว่า สิ่งของตัวใดจะเป็นของไผหั้นน่ะพี่น้องเนาะฝากติดตามแล้วก็อีกเทื่อนึงขอขอบอกขอบใจเอื้อยและทีมงานแล้วก็ขออวยชัยพรเอื้อยและทีมงานจงมีแต่ความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนา โอเคพี่น้องเราพบกัน สบายดี